ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสวยๆครับ หลังจากมื้อเช้ามา พี่เบสรอบนึงแล้วพี่น้อง มาเบิ่งรอบ สวย พอมันเช้าเนี่ยมันกำลังเป็น รูมูรูมารีกันครับ หารอบทางของทางปลาในบ้าน มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตั้งปุ่นครับ สวัสดีซอยกันย่ำในบูครับ เอา เราเบิ่งกันไปเลยครับ โอ้ย พวกนี้พี่น้อง สองอันครับ สองอันเลยเห็ดไข่หนาขาวก็มันสิเกิดพี่น้อง มันเศร้าได้ได้นาเลี้ยงครับ นี่รอบสวยมา นี่หนึ่งครับ พี่น้องเอ้ยครับ นี่อันนี้ไงมันครับ เตรียมมีกับเบอร์สือดอกพี่น้อง หน้าขาวครับ สองอันแล้วไปหาแข่งกันกับแม่บ้านนู้นมัน ลุกไปหนึ่งกันครับ หาไปเรื่อยๆ ของนี้มันเคยออกมันตีออกแล้วพี่น้องมันเศร้านี่เลี้ยวเบื้องฟ้าเป็นหบ ไล่กระจ๋าครับไล่เห็ดออก จากที่มันเห็ดยังออกเนี่ยครับอาจจะออกทั่วไปแล้วพี่น้องครับ เห็ดจอเนี่ยพูดว่าเลี้ยวเบื้องฟ้าปะนะ เลี้ยวเบื้องฟ้ามันจะเป็นไล่เห็ดครับ ท่านฟ้าไล่นี่มันห้าออกพี่น้องแต่ว่าไล่เห็ดปวกขาวนี่เป็นไล่กำกำดำดำต่ำต่ำที่ที่ครับไล่เห็ดปวกขาว ไล่เห็ด ทั่วไปนี่มันติดกระจายกระจายครับ ไปหารอบมันกันเรื่อยๆครับ พี่น้องเอ้ยครับ เลาะไปเลาะมา มาหอดไปแค่ไหนเลี้ยงพี่น้อง สองอันเลยครับ บานแล้วพี่น้อง เห็ดไข่หนาเหลียงครับ บางหันหนาขาวพี่น้อง จักน้อยนี่หนาแหลกออกครับ นี่หนาเหลียงกับหนาขาวก็ออกอยู่ ไปเราหามันกันไปครับ หมองในคน พ่อเขาก็เห็นแหละครับ หมองในคนพ่อเขาจะไม่เห็นนะพี่น้องนะ เสีย ยาไปเตะหัวซักหัวขวมไม่หรอครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดกันครับ เราหาไปอีกครับ โอ้นี่กันหนึ่งพี่น้อง <laughs> มาหลบสวยกันเลยเขาครับ ไข่หนาเลี้ยงหนาเลี้ยง เห็ดไผ่กระตางเด้อพี่น้องมือนี้เอาอย่างเดียวครับ หนาเลี้ยงพี่น้อง เห็ดนี่ที่มีหากเด้อพี่น้องนะ บ่นว่าที่บ่มีหากเห็ดก็มีหากก็ต้นไม้ละครับนี่เป็นไฟไฟนะครับ ยังหากเห็ด รากของมันนะพี่น้องถ้าบ่มีรากนี่มันติดดูดกินอาหารมาเลยครับ ดูดกินความชื้นมาได้ เห็ดไข่ หนาเหลียงพี่น้อง ไปเราไปเลยครับ มาหมองนี้พี่น้อง หกหลายคนบอกขอมาครับ เดี๋ยวขอมาและเบิ้นเบื่ออยู่พี่น้องเอ้ยครับ ตรงนี้ เน่าแล้วครับ ที่ได้ขนาดเลยตรงนี้ โอ้ย สลาภาพแล้วพี่น้อง นี่ขึ้นล่าครับ เอา ยอมวันนี้แต่มันเป็นเสียเป็นแนวพี่น้อง เขาต้องเอามันครับ สลาภาพแล้วตอนนี้มันเน่าเฮาก็บ่เอาครับ ปล่อยมันเป็นเสียเป็นแนวปีหน้า หมองนี้อัศจรรย์เลยพี่น้องหกครับโอ้ จุดนี้คนจะบ่ค่อยเขาปานใดครับเพราะว่ามันเป็นจุดอันตรายพี่น้อง ก็อยากมีโตสำคัญอยู่นี่นะครับกลางค่ำกลางคืน ที่มีคนเข้ามา แต่ยังเป็นเด็กก็เข้ามาได้อยู่แน่ก็ ห่างๆครับ ไปว่าจะเว้าหามันครับ หาเก็บเห็ดต่อไปพุ่น เชี่ยไปถือเห็ดแดงพี่น้อง โอ้เห็ดแดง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 นะครับ เก็บเห็ดดอกเดียวเก็บไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยครับ เราหาไปที่ไหนพี่น้อง ไปท่วมก็เห็นครับไปท่วมก็เน่าถิ่มไปซื้อ ทั้งเทียกับพื้นมาพอ ไปเราหาไปครับ เห็นบนไปบนมากับเสียงเอิญหน่อยพี่น้อง นี่ครับนั่งอยู่ห้องใหม่ ไปเบิ่งดู นี่ยังได้วะ เอ้ย เลือดขวดน้ำครับ อืม ตัวพ่อเอาไม่ดีเลยพี่น้อง ไข่ครับ เล็กๆน้อยๆก็ได้อ้อมเลยพี่น้องเอ้ยครับ น้ำสี่หาอัน ตื่มกันพอดีแล้วครับ เห็ดไข่หนาเหลืองนะพี่น้องนะ หนาเหลืองกับหนาขาวมันต่างกันครับ หนาขาว สองอัน เอาหาเก็บไปเรื่อยคว้าได้ขึ้นนะครับ เราบนตีนโขกตีนปลาไปเดี๋ยวพี่น้อง ฟ้าก็เริ่มครึมยังไม่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้สองสามมือซะละ เราเห็ดสอบเปิดโต๊ะมาใส่อีก รอบมือจักมือสองมือมันเป็นไงครับ ตกบุตกหาเราเห็นเหมือนก่อน ครับพี่น้องหลังจากยางไปใส่ถุงยางไปใส่น้ำมันบาดเลือดถุงยางครับอย่างนี้ทุ่งไปพี่น้องเอ้ยครับ เห็ดแดงของตามบันครับ อุ้ยอุ้ยโอ้ เห็ดไข่ไข่เขี่ยไว้ พี่น้องเอ้ยไข่หนาขาวครับ บางขาวบลูบลูขึ้น โอ้ ออกตอนสวยครับ บลูมาเยอะเลย หาเก็บไปเรื่อยคว้าได้หรอครับ เพราะว่า เก็บเขาก็เก็บไปเรื่อยไม่ได้เก็บอยู่ก็มองพี่น้อง หาเราไปเบื้องหลังมันเคยออกครับ เหมือนเราหาเก็บไป บนว่าสินั่งแต่เก็บอยู่หมู่เดียวครับ แถวๆนี้เห็ดละโงกก็ออกครับทุกปี แต่ปีนี้จักสิจังไหนบุ เห็ดละโงกมันนี่ออก แจกกันกับเห็ดปวกเห็ดไข่นี่แหละครับ รอเบิ่งอีกเรื่อยๆครับ ครับพี่นี่พี่น้อง ช่วงนี้เห็ดกำลังออกด้วยพี่น้องนะ หาเก็บเห็ดพาไปก่อน หาเงินแจกไปน้ำครับหาอยู่ให้กินไปเรื่อยๆโอ้ยังก็หาเอาครับ เป็นโคก็เก็บเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าถูกต้องทากับผมมีเนาะหาดอกครับ ปูปลาน้ำน้ำก็ท่านได้ออก ออกแน่ก็ เห็ดแน่นะครับ ทั้งถุงทากับที่เห็ดออกแน่ตีนคู่ตีนขั้นกับเห็ดกับพลอยหนังล่ะพี่น้อง เป็นโคงที่ก็เป็นเห็ดไข่เห็ด ดินเห็ดแดง แต่ว่าดอกดินนั่น ไหวแล้วครับปีหน้ามันสองเยอะ ว่าดอกดินดอกดินนั่นผมโบจักพี่น้องว่ามันหยัง ดอกกระเจียวขาวครับ <laughs> ผมก็ไปคิดพ่อ ว่าเพิ่นเอิ้นดอกดินพะนะ ลูกหลานทางบุรีรัมย์ หาดอกดินมาถ่ายเด้อพ่อกันว่า มีหยังบู๊พี่น้องเอ้ยครับดอกดินมัน เลยโทรไปถามลองเบิ่ง ดอกกระเจียวขาวกัน โอ้ยเอิ้นบ่คือกันพี่น้องแต่ละพื้นที่นี่ครับ ไปรอหาเก็บเห็ดไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หารอไปเรื่อยที่ไหนครับ เห็ดนี่หูจักน้ำกันสมองพี่น้อง วันนี้มากวนก็ได้วันนี้มาท่วมก็ได้ครับ วันนี้มาท่วมมันออกได้ไป วันนี้มาบ่ท่วมก็บ่ได้ครับหาไปเรื่อยๆบนว่าที่ เป็นหม่องไผ่หม่องมันในพี่น้องนะ คือยังเห็ดทั่วออกหม่อง ออกมาได้หูจำกันหมดครับ แต่ว่าบางหม่องคนก็บ่จัก ถ้าหม่องได้บ่จักเขาก็พ่อครับ มาแต่ สวยก็ได้คือเก่าคืออย่างหม่องคนบ่เห็นน้ำเฮาครับ มันห้อยกี่หมออยู่ในพี่น้อง เป็นแปลนไหมครับ ตีนโพด ห้อยกี่หมอใหม่ๆเลยครับ หมดก้อนผมมีฝากไว้ทั้งนั้น ที่แล้วพี่น้อง โอ้ยหมดก้อนครับ ห้อยกี่หมอ บางหมองก็ห่วมกันบางหมองก็บ่ห่วมกันครับ ส่วนมากที่ห่วมกันหลาย หามตีนพ่นแน่ พุ่มไม้พุ่มไหลแน่อะไรพี่น้อง เป็นแฟนก็ออกคือกันครับทางเฮายางก็ออกคือกัน บางเทีย ออกกลางทางก็มีพี่น้อง คือยังมันออกแล้วคนโบจากเราก็ยางผ้าครับ ยางไปยางมากลายเป็นทางยางเก็บเห็ด ไปพ่อถามแม่บันครับอันเนี้ย สิมาง่ายบ่ มื้อนี้ตำหุ่งโคกสองครับ โคกแรกมื้อเช้านี่ ได้แน่ มาเบิ่งอีกขนมาเบิ่งอีกรอบรอบที่สอง จักสิทำไดก็ต้องถามเบิ่งน้ำแม่บ้านครับ ง่อมๆอยู่พุ่น จักหน่อยออกก็ครั้งนี่บ่ได้ลงโคกพี่น้อง เห็ดสิออกอยู่มืดมือครับมันสิออกอยู่แทบทุกชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ หาเก็บไปพอได้ ค่าก็ต้มกับน้ำลูกค่าน้ำมกน้ำมันแน่บ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้น้ำมันห้าสิบบาทแล้วมาโคกเก็บเห็ด เติมห้าสิบบาทได้แล้วไปเติมไหมครับ มาแล้ว ให้บอยเบิ่งกันครับ มันหาอยู่มันโอ้ยพอแจกกบๆอยู่พูด
ไม่ใช่บ่เห็น
แต่ก็หอมปุ่นโอ้ยพอลงไปหลายแล้ว เอาคนมาหัน สิไปหาหลายอย่างมันห่อนปะเนี่ย
ได้อยู่เด้อ
เอาผมผมเอาจะเข้านะครับ ปุ่นคนใดก็ไม่เอาหันพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> แต่งามๆ ก็มาขึ้นไม้ครับ ทางใต้ก็มีเห็ดด้วยพี่น้อง ได้สามอัน ไข่หนาขาว เห็ดแดง เดี๋ยวบางลงไปรถ อ๋อ ตั้งแต่เบิ่มกันบัดนี้ไม่ได้พี่น้องนะ เทศกันเลยบ้านมันเนี่ย ได้บางหันครับ ได้บางอยู่หกลาง มาเทิงเก็บ แต่ผสมกันขึ้นเนื้อเรียงนี่แหละพี่น้อง เก็บหมอกดอกแล้วยังไป เติมกันแต่หลายก็เมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยครับ เช้าไม่หลายปานนี้ ไปเรียนครับบัดเนี้ย